สอง การประคบอุ่นนะครับ เป็นการใช้ความร้อนเข้ามาลดปวดลดอาการอักเสบในรายที่มีอาการอักเสบแบบเรื้อรังนะครับ ความร้อนทำให้เส้นเลือดขยายตัว เพิ่มการนำออกซิเจนมาเลี้ยงนะครับ เพิ่มอัตราการเผาผลาญ ขับของเสียและเพิ่มความยืดหยุ่น ลดความหนืดของน้ำไขข้อกระดูกนะครับ ทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ เราใช้แผ่นความร้อนเนี่ยครับห่อผ้าขนหนูไว้นะครับ อุณหภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับ ประคบนานประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีวันละ สามถึงสี่ ครั้งเช่นกันนะครับ วิธีนี้ไม่เหมาะกับสุนัขที่มีความบกพร่องในการไหลเวียนของเลือดนะครับ บริเวณที่เป็นมะเร็งหรือบริเวณที่บวมน้ำนะครับ หากน้องสุนัขของคุณนะครับมีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับ ลุกไม่ขึ้นจากระบบประสาทนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอลนะครับ มาช่วยลดอาการอักเสบและลดปวดได้นะครับ แนะนำให้กินควบคู่กับ Calflex นะครับ จะช่วยเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกนะครับ และบำรุงระบบประสาทเป็นในตัวนะครับ